เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับผู้ชมก็ตอนนี้นะครับมันอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนตี 3นั่นเองนะครับ ก็มีตัวละคร remodel ด้วยนะครับหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ ล่าสุดเลยเนาะ ก็จะเป็นตัวละครเจ้าตัวละครฟิเซอร์นั่นเองนี่ ตอนแรกมันไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เห็นไหม แล้วตัวละครมันตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้คือมันเท่กว่าเดิมนะคุณดูเป็นตัวละครฟิเซอร์6ดาวนะครับ ก็ท่าแสงนั่นเองนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะลืมกันไปแล้วนะ แล้วก็แต่พี่ก็เอากลับมารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นรีวิวตัวละคร บุกเบิกแล้วกันนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรบุกเบิกที่มันเคยแบบว่ารีเมคมาเหมือนกันนะ อันนี้ก็ตัวนี้ก็รีเมคนะครับผู้ชมนี่เดี๋ยวว่า เขาจะถามกันนี่ครับนี่ครับ นี่ก็รีเมคเหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้าตัวละครสองตัวนี้เลยนะครับว่ารีเมคมามันเป็นยังไงบ้าง skill อะไรเหมือนเดิมไหมหรือว่ารีเมคแค่ตัวละครหรือว่าแค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในโหมด training กันเลยเองนะครับไปเลยครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ในโหมด training เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตัวละครอย่างเช่นฟิเซอร์ก่อนเลยนั่นเองนะผู้ชมนะ อ่ะก็เจ้าตัวละครฟิเซอร์นะครับ ก็ราคาวางที่500นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผู้ชมเท่ไหมเท่ไหมเท่จัดจัด เท่จัดจัดรู้สึกว่าตัวละครมันทำหน้ามามันเท่มากขออนุญาต cap ไปหนึ่งทีแล้วกันนะผู้ชมตึงๆเลย cap ไปหนึ่งที ขออนุญาต cap ก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ cap ไปที่เรียบร้อยแล้วไปก็ skill นะครับก็ น่าจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะอัพขั้นแรกเลยนะครับ ก็ราคาที่350นะตั้งอยู่ที่2,500นะครับแล้วก็ skill น่าจะประมาณนี้โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมปะ พวก skill อะไรแต่มันน่าจะรีแค่โมเดลมาเอง แต่พี่ก็เอามาทำเพื่อให้น้องๆรู้ว่าตัวละครนี้นะครับ มันรีโมเดลมาแล้วนะหรือว่าใครที่ชอบฟิเซอร์แล้ว หน้าเก่าๆมันเฮ้ย มันไม่โอเคนะแล้วเอ้ยชอบร่างนี้มากกว่าก็มาดูได้เลยนะครับ ว่าร่างนี้มันเท่มากเท่จริงเท่จริงโอเคไปแล้วก็ spawn มันออกมาเลยนะครับผู้ชม มาไหมมาไหมมาไหมออกมาไหม โอเคก็ skill ดูก่อนว่ามันเปลี่ยนไหมนะผู้ชมนะ ระวังตรงนี้หนึ่งทีนะอ่ะ เหมือนเดิมปะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเคผู้ชมเดี๋ยวเราอัพนะครับขั้นต่อไปขั้นแรกนะครับ250 500แล้วก็500นะครับสัก damage อะ damage อะ เหมือนเดิมไหมผู้ชม เฮ้ย ก็เฟียวอยู่ โอเคอัพต่อเลยนะครับไป นี่35,000แล้วไม่รู้ว่า damage มันเปลี่ยนไหมนะแต่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมปะเหมือนเดิมปะ น่าจะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมจริงเหมือนเดิมจริง โอเคก็ฟิเซอร์เจ้าตัวละครฟิเซอร์นะครับรีแค่โมเดลนะครับคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมจริงแต่หน้ามันเท่ขึ้นมันดูดุขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปวางมินาโตะต่อเลยนะครับมินาโตะก็ remodel นะครับผู้ชมนี่โคตรเฟี้ยวเท่จัดมินาโตะ แต่ damage ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะ แต่แบบเอาลงออร่านี่คือเท่มากๆเลยอะดิก็คือแบบว่าถ้าเราเอามายืนกัน คือเมื่อก่อนเป็นตัวละคร meta มากเลยนะครับตัวละคร meta กาวนั่นเองก็จะเป็นตัวละครอย่างเช่น มินาโตะนะครับนี่ meta กาวก็จะเป็นตัวละครมินาโตะนั่นเอง ส่วน meta แอนนะครับก็จะเป็นฟิเซอร์ โคตรเท่ดิเท่มาก โอเคครับผู้ชมก็คลิปนี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้ครับก็แค่มาบอกน้องๆเฉยๆเผื่อใครยังไม่รู้นะครับหรือว่าใครที่รู้แล้วหรือว่าอยากรู้นะครับก็ชอบตัวละครนี้ก็นี่เลยครับนี่ remodel ใหม่นะครับเท่มากๆเลยนะครับนี่ เท่จริงเท่จริง คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายนิวยนก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับเจอกันครับ